ครับเอายกขึ้นมาครับ โอ้ ดูครับตัวครับดูตัวยิงหลิวนะครับ อีไทย
ใจที่อ่อนล้ากับฝันที่วาดไว้ ทำชีวิตหนึ่งให้เปลี่ยน เธอที่อ่อนหวานกับรักที่หลากหลายที่มาทำลายความรู้สึก ในแววตาที่ดูจงสดใส
ครับสวัสดีครับ แพตกปลานมปลาขาวฟิชชิ่งนะครับ วันนี้นะครับมา ลูกค้า ไม่ได้ขึ้นนะครับเลยลงมาทดสอบดูนะครับมา test เหยื่อ มาดูกันครับ วันนี้เล่นชิงหลิวนะครับ ชิงหลิวประกอบกับตกหน้าดิน ชิงหลิวแป๊บเดียวนะครับ ครับมือ ชิงหลิวข้างแพครับ ตะเพียนค่อนข้างค่อนข้างชุ่มนะครับ ชุ่มจัดนะครับเหยื่อตกลงมาเป็นกินดาวครับโอ้ยพลาดจนได้ ไหมเอาไหม
รีบรีบรีบเลย
แป๊บเดียวครับ นับหนึ่งมาหอดสิบ
ดึงเลย
ปลาก็กินดีนะครับ ปลาเกกินดีครับช่วงนี้ลงสลิงนะครับเพื่อล่าปลาโดปลาขึ้นดีนะครับช่วงนี้ เอามังชิงหลิวต่อครับหลิวข้างแพ หลิวทำเองครับหลิวประกอบเอง เดี๋ยวใจเย็น
ดึงเลย
ใจเย็นครับ ในหลายเลยนะครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับเห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับชิงหลิวนะครับ ตกเป็นกินตกเป็นกินนะครับ ชิงหลิวข้างแพ ตกปลานมปลาขาวฟิชชิ่งนะครับ บรรยากาศครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ มา
สูงมากกว่านี้พอดีเนาะ
ต่อเนื่องให้มาขึ้นเมืองครับ นับหนึ่งมาหอดสิบนะครับ เร็ว หยอดลงแล้วครับดูครับปลาตะเพียนขึ้นครับม้วน ปลาตะเพียนขึ้นปั๊บเรียบร้อยครับเรียบร้อยนับหนึ่งไม่ถึงสิบครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียบร้อยครับตะเพียน
โอ้ยอันนี้มาใส่ผิวพอดีว่ะ
แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว โอ้ย พลาด หยอดลงเป็นหยอดเป็นกินนะครับ หยอดจดจดจดแป๊บเดียว ปลาขึ้นดีโอ้ยปลาเปลือไปกินก้อนเล็กๆ ปึ๊บเรียบร้อย
<laughs> ตอนตอน
ตะเพียนครับ
ตอนท้าย
เรียบร้อยครับตะเพียน <laughs> แป๊บเดียวนะครับ ครับ หยอดลงเป็นกินครับหยอดลงเป็นกิน นะครับใครอยากมาตก ปลาแพตกปลานมขาวฟิชชิ่งครับหยอดลงคือกินครับ
<laughs> โทรปาก
ปลาหางแดงนะครับ หางแดงตะเพียนอีไทยนะครับ นะครับหยอดลงไปครับหยอดลงแป๊บเดียวนะครับ หยอดลงแป๊บเดียวโอ้พลาด โอ้ นับหนึ่งมาถึงสิบนะครับนับหนึ่งไม่ถึงสิบนะครับสำหรับชิงหลิว ข้างแพปั๊บเรียบร้อยครับอ่านะครับ หนึ่งสองสามสี่อันนี้นี่อันนี้สองวิครับตัวนี้สองวิ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอ้ ไม่ทันนะครับโอ้ยปลาขึ้นครับ ปลาตะเพียนขึ้นข้างแพนะครับ เพราะว่าอยู่แถวนี้เขาออยนะครับออยเขารออยู่ประจำนะครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ ปลาเยอะนะครับ ปลาเยอะบรรยากาศดี
เหมือน หนู
ดูครับ มาดูครับแป๊บเดียวครับหยดลงหยดลงคือกินครับหยดลงคือกินนะครับ ตรงนี้ได้ขยับกระชับกระชังมาติดเลยนะครับ ได้ขยับกระชังมาติดเลยตะเพียนนะครับ ครับเอายกขึ้นมาครับโอ้ ดูครับตัวครับดูตัวยิงหลิวนะครับ อีไทย ครับ ทดสอบถึงเที่ยง นะครับมาเบิ่งมาเบิ่ง ยิงหลิวและหน้าดินนะครับทดสอบนะครับถึงเที่ยงครับ เช้าถึงเที่ยงมีธุระต้องไปแล้วครับ โอเคครับ มีธุระต้องไป ป่าครับมาใกล้ครับอยู่ใกล้ๆ เช้าถึงเที่ยงครับ แพตกปลานนปลาขาวฟิชชิ่งครับ